ไปรษณีย์แอบซ่อนจดหมายพัสดุกว่า 24,000 ชิ้นไว้ที่บ้านไม่ไปส่ง เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ทางด้านสำนักข่าวของประเทศญี่ปุ่นได้เผยเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาที่จังหวัดคานางาวะ โดยที่บุรุษไปรษณีย์ชาวญี่ปุ่นอายุ 60 กว่าปี นั้นได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมเนื่องจากลุงไปรษณีย์นั้นไม่เอาจดหมายและพัสดุออกไปส่งแต่นำกลับมาเก็บไว้ที่บ้านรวมแล้วกว่า 24,000 ชิ้น ซึ่งตั้งแต่ทำงานมา 16 ปี ลุงไปรษณีย์ดังกล่าวทยอยแอบซ่อนจดหมายและพัสดุจำนวนมากเอามาแอบไว้ที่บ้าน ซึ่งพัสดุหรือจดหมายนั้นยังไม่ได้ถูกแกะออกเลย จากการสอบสวนลุงไปรษณีย์ว่าสาเหตุที่ทำลงไปคืออะไร และคำตอบที่ได้คือผมขี้เกียจเอาออกไปส่ง งานนี้ทำเอาคนที่ฟังถึงกับพูดไม่ออก และแน่นอนว่ามีคนเดือดร้อนกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก ดังนั้นทางไปรษณีย์ของญี่ปุ่นจึงต้องส่งของทั้งหมดให้กับลูกค้าภายหลังให้ครบหมดทุกชิ้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com